ถึงคราวซวยอีหลีบ่ ถึงคราวซวยอีหลีบ่ พอมีทางแก้ได้บ่ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาจ่มเรื่องโควิด มันสิผิดหรือดี ซอยตีแหน่เด้อท่าน ไปฟังกันค่ะ คือมาเป็นทรงนี้ โลกห่ามันแนวใด ห่าตำตับตำไตนี่ละน้อความเขาเว้า โรคโควิดหนึ่งเก้ามันเอาอังในหัวใจ บ่ไปไสมาไสปากนำกันก็ทรงยาก เข้าหากันใส่หน้ากาก เข้าหากันใส่หน้ากากจั่งแม่นคักแท้น้อคน เทิงผู้รวยผู้จนก็บ่มีทางเว้น คือมาเป็นแนวนี้ คือมาเป็นเอาฮ้ายทางหัวใจมันเอาอัง แทบสิเป็นบ้าคลั่งทางนี้ญ้อนล็อกดาวน์ ไปทางใดก็ฟ้าวฟ้าว เฮ็ดอิหยังก็ฟ้าวฟ้าว บ่ได้ม่อนทางหัวใจ ยามได้ยินไผไอก็อวยหลังนำงวก เคยได้ควักได้เอิ้นเว้านำกันแต่กี้ก่อน เคยไปยามพี่น้องลุงป้าให้อุ่นใจ เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้ ให้เว้นว่างเบิ่งจักคราว ทางพ่ออาวแม่อาว ย่ายายก็นำด้วย ถึงคราวซวยอีหลีบ่ ถึงคราวซวยอีหลีบ่ พอมีทางแก้ได้บ่ จั่งแม่นคักแท้น้อ จั่งแม่นคักเอาฮ้าย โควิดร้าย หากินคน เอ้ย คันแม่นมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สิไปถิ่มขยะ สิไปถิ่มขยะ ต้องส่งข้อความก่อน แล้วก็ใส่หน้ากาก